สวัสดีครับน้าๆ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสาเหตุที่เฮ็ดให้ฟักทองนะครับ ออกมามีตำหนินะครับ ออกมาบ่ได้ราคานะครับ สาเหตุที่เฮ็ดให้ฟักทองมีตำหนิบ่ได้ราคานะครับ บางทีนะครับ บางที อ่า เราอาจจะดูแลดีนะครับ บางทีดูแลดีส่ำใดนะครับ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยให้น้ำให้ฝุ่นให้ปุ๋ยให้น้ำดีส่ำใดนะครับ ก็บางทีเราก็มีข้อผิดพลาดได้นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับสำหรับผู้ที่มีความชำนาญอยู่แล้วนะครับ มื้อนี้ขอแชร์ประสบการณ์ให้กับน้าๆมือใหม่นะครับ หรือว่าผู้ที่คิดว่าจะปลูกนะครับ นี่ก็เป็นข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่บ่ควรมองข้ามนะครับ ที่บ่ควรมองข้าม เนื่องจากว่าบางครั้งเราปลูกฟักทองแล้วนะครับ ออกมาลูกสวยลูก เอ๊ย ลูกใหญ่ดีบ่บิดบ่เบี้ยว น้ำหนักได้ รูปทรงได้นะครับ แต่บางครั้งก็สิมีตำหนิอย่างอื่นนะครับ เช่น ผิว ผิวเปลือกฟักทองบ่งามนะครับ ก็สิเฮ็ดให้ตำหนิก็สิเฮ็ดให้ราคาบ่ได้ตามที่ต้องการคือกันครับ สาเหตุนะครับก็คือ เนี่ยครับ ตรงเนี้ยครับน้าๆ ตรงดอกของฟักทองนี่ครับ หลังจากที่เราผสมแล้วปุ๊บ เพิ่นสิเหี่ยวลงกับนี่ครับ เพิ่นสิเหี่ยวลง แล้วทีนี้นี่แหละครับน้าๆ จุดสำคัญ เป็นแหล่ง เป็นแหล่ง เอ่อ ที่อยู่ของหนอนได้อย่างดีเลยครับ ตรงนี้ครับน้าๆ หนอนเพิ่นก็สิหลบซ่อนอยู่ในนี้ล่ะ คอยกัดคอยแทะนะครับ คอยกัดคอยแทะเปลือกฟักทองของเรานะครับ สิเฮ็ดให้ออกมาให้เป็นผิวขรุขระแบบนี้นะครับ สังเกตเบิ่งครับน้าๆ อันนี้คือตัวหนอนนะครับน้าๆ ผมซูมให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ เจอแล้วต้องฆ่าถิ้มนะครับ เจอแล้วต้องฆ่าถิ้ม เพราะว่าสิเฮ็ดให้ฟักทองเราออกมามีผิวขรุขระนะครับ มามื้อนี้สิมาพิสูจน์ให้เบิ่งครับน้าๆ พิสูจน์ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะบ่ได้มีบางเป็นทุกหน่วยนะครับน้าๆ แต่ก็ แต่ก็มีนะครับ ครับ เพิ่นสิมักอยู่ในตามในจั่งซี้นะครับผม ปึ๊บ ซึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่า เสียหายไปในวงกว้าง อืม ถ้าเสียหายไปหลาย ก็เฮ็ดให้ เฮ็ดให้ เวลาเราขายฟักทองนะครับ แทนที่เราสิได้ราคาเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ แต่กลับถูกหัก หรือปัด ปัดตกนะครับ มีตำหนินะครับ เป็นฟักทองมีตำหนินะครับ ถ้าหน่วยใดบ่ <coughs> ถ้าใดหน่วยใดบ่มีนะครับก็ดีไปนะครับ แต่บาง บางสวนนะครับ มันสิมี สิมี เอ่อ หลายโตเลยนะครับ บางหม้อง แถวนี้นะครับ ถือว่า ถือว่าโชคดีนะครับ บ่ค่อยมี แล้วก็อีกหม้องหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นมักอยู่ก็คือ ใต้ อยู่ใต้หน่วยนะครับ อยู่ใต้หน่วย ตรงจุดที่รองกับดินนะครับ ตรงจุดที่รองกับดิน ตัวนี้นะครับ ถ้าบ่มีนะครับก็ถือว่าโชคดี โชคดีไปนะครับ ถ้าบ่มีก็ถือว่าโชคดีไปนะครับน้าน้า ส่วนหนึ่งมันมาแต่ไสนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือ มาจากดอกที่ผสมตอนแรกนะครับ มาจากดอกตัวผู้ที่ผสมตอนแรกอาจจะมีติดมา แล้วบางครั้งเราผสมดอกแล้ว เราเอาดอกคาไว้ ก็สิเกิดเป็นหนอนนะครับ ก็สิเกิดเป็นหนอนต่อ เดี๋ยวมาเบิ่งแถวนี้ครับน้าน้า แถวเมื่อกี้ แถวเมื่อกี้ค่อนข้างดูแลดีก็เลยบ่ค่อยมี ปึ๊บ ปึ๊บ ตอนบ่ทันถ่ายนะครับก็เจอหลายนะครับ พอสิถ่ายแชร์ให้น้าน้าเบิ่งนะครับ ก็บ่ค่อยเห็น ปึ๊บ ส่วนหนึ่งที่บ่เห็นนะครับนั่นน่ะ <coughs> อาจจะเป็นเพราะว่า มื้อก่อนนะครับ มื้อก่อนนี่เสี่ยเธนฟาร์มมา ผิวผิวยาฆ่าหนอน ตามลูกเพิ่นนะครับ ผิวยาฆ่าหนอนตามลูกเพิ่นนี่ครับ แต่ก็ยังมีให้เห็นหลงเหลือให้เห็นนะครับ แต่ก็ยังมีหลงเหลือให้เห็น ปุ๊บเพิ่นสิซ่อนตัวอยู่ตาม นี่ครับ นั่นนะ ปึ๊บ เสี่ยเธนฟาร์ม เอ่อ มาผิวยา นี่ครับนั่นน่ะนี่ครับ บางหน่วยก็สิลูกใหญ่บางบางหน่วยก็สิตัวใหญ่นะครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่ตามนี้แล้ว เล็มกินเปลือกฟักทองในช่วง ช่วงนี้อะครับ ตัวนี้ บางทีลุกลามไปนะครับ นี่คือจั่งซี้ครับนั่นน่ะนี่ มีตัวหนอน บางทีลุกลามไปนะครับ ทั้งลูกนะครับเฮ็ดให้เกิดความเสียหายได้นะครับ นั่นน่ะ เกิดตำหนิเกิดหยังได้นะครับ มือใหม่นะครับก็ควรระวังนะครับ เนื่องจากว่าพ่อค้าที่เพิ่นมารับซื้อนะครับ บางที ลูกฟักทองของเราน้ำหนักดี ห้าหกโลขึ้นนะครับ รูปทรงสวยนะครับ บ่ บ่บิดบ่เบี้ยว แต่ถ้าเกิดว่า ผิวเปลือก มีแต่รอยหนอนจั่งซี้นะครับ ก็อาจจะถูกตีตกเป็น เอ่อ เบอร์รองหรือเบอร์หางไปเลยนะครับ ราคาก็สิ แทนที่สิได้ เต็มราคานะครับ ก็สิลดลงประมาณครึ่งหนึ่งหรือกายครึ่งหรือเกินครึ่งนะครับ จั่งซี้ก็เฮ็ดให้เราเสียเวลานะครับในการลงแรงลงทุน ลงทุนลงแรงไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็คือจั่งเสี่ยเธนฟาร์มบอกที่ผ่านมานะครับ ก็คือทุกขั้นตอนนะครับมีความสำคัญ ทุกขั้นตอนมีความสำคัญ เราต้องใส่ใจทุกรายละเอียดครับ วิธีแก้นะครับ วิธีแก้ก็คือ <coughs> เราต้องป้องกันตั้งแต่แรกครับ ป้องกันแต่แรกเลย เพราะว่าบางครั้งคนที่ เอ่อ ทำสวนเป็นจำนวนหลายไร่เลยนะครับ เฮ็ดใน ใน เฮ็ดในจำนวนหลาย แล้วสิให้มาย่างเบิ่งทีละลูกแบบนี้ก็คง ก็ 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 ก็คงสิเป็นเรื่องยากนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ หนึ่งนะครับ เวลาผสมดอก ผสมเกสรแล้วอย่าเอาดอกตัวผู้คาไว้นะครับ อย่าเอาดอกตัวผู้คาไว้ เพราะบ่ซั้นหนอนสิออกมา <coughs> อาศัยอยู่ได้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งก็คือ อีกสิ่งหนึ่งก็คือ ป้องกันแต่ทีแรกนะครับ บ่ให้ดอกตัวผู้มีหนอนนะครับ อันนี้ก็สิช่วยได้นะครับ และถ้าเกิดว่ามีนะครับ ถ้าเกิดว่ามีแล้วเราก็ผสมยาฆ่าหนอนนะครับ มาฉีดผิวผิวบริเวณลูกฟักทองนะครับ อันนี้ก็สิเป็นแก้ปัญหาที่ปลายเหตุก็สิยากแหน่จักหน่อยครับ ก็ถ้าบ่ป้องกันแต่ทีแรก <coughs> ก็สิเมื่อยครับนั่นนะ เพราะว่าฟักทองบางสวนงามนะครับ บางสวนงาม แล้ว <coughs> ใบหนา ใบหนาสิเข้าไปเลาะ สิเข้าไปเลาะฉีดแต่ละหน่วยจั่งซี้นะครับ ก็เป็นเรื่องลำบากนะครับ เป็นเรื่องยาก และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเผลอเรอนะครับ ถ้าเกิดว่าเผลอเรอก็คือใบมันหนา เราแนมบ่เห็นหน่วยมัน ช่วงเวลาที่มันเป็นลูก แล้วเราก็บ่เห็นปัญหาที่เกิด บ่เห็นปัญหาที่เกิดก็ ก็สิเป็น ก็สิเสียหายนะครับ <coughs> ก็สิเสียหาย พอพู้นล่ะ พอเราสิเก็บ ใบมันเริ่มลงนะครับ เราก็จั่งสิเห็นลูกมันนะครับ ช่วงนั้นก็คือบ่ทันแล้วนะครับ เราก็อาจจะต้องได้ขายในราคาเบอร์รองหรือราคาเบอร์หางนะครับ <coughs> ก็สิเฮ็ดให้ขาดทุนนะครับ ที่ลงทุนลงแรงไปก็ฝากมือใหม่นะครับ ฝากมือใหม่นะครับนั่นนะ <coughs> อันที่เว้านี่ก็เนื่องจากว่าเสี่ยเทนก็เคย เคย เคยเห็นมาแล้วนะครับ เคยเจอมาแล้ว ก็มาแชร์ให้น้าๆได้ระมัดระวังกันนะครับ เราเป็นชาวสวนนำกันนะครับ เราก็ต้องเตือนกันนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับได้ประสบผลสำเร็จไปนำกันครับ <coughs> บ่ซั้นมันสิเป็นคือจั่งภาพปกนะครับ ภาพปกที่ผมจะตั้งเป็นภาพปกของ เอ่อ ของ อี พี นี้นะครับ <coughs> เพราะว่าเสี่ยเทนเจอมาแล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เสี่ยเทนฟาร์มนะครับ ก็สิขออนุญาตจบคลิปเพียงส่ำนี้นะครับ น้าๆครับ สวัสดีครับ